สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดการแข่งขัน สกรกลุ่มอ่าวไทยเกม สานสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสกรกลุ่มอ่าวไทยเกม สานสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางบุษบาณแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารสกร จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาสกรให้การต้อนรับ สำหรับการแข่งขันกีฬาสกรกลุ่มอ่าวไทยเกม เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาของกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มอ่าวไทย ประกอบไปด้วย จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดชุมพร ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช และศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนชุมพร ซึ่งในปีนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างพัฒนาทักษะ ความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาสกร ให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ห่างไกลยาเสพติดและช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาสกร ครู และบุคลากรของสกร โดยจัดการแข่งขันจำนวน สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล และเปตองค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬาสกร กลุ่มอ่าวไทยเกมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คน ไปต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศค่ะ จับมือกับสำนักงานกพ.บรรจุข้าราชการพลเรือน เข้าเสริมทัพเพิ่มอัตรากำลังคนอาชีวศึกษา สิบ ตำแหน่ง สี่สิบหก อัตราค่ะ